TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ประเทศไทยมีความโดดเด่นหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องของอาหารการกิน ภาพของรถเข็น โต๊ะ เก้าอี้วางเรียงรายอยู่บนฟุตบาทริมถนน ภาพควันขโมงจากเตา ภาพแม่ค้ายืนสับสับหมู โขลกพริกกระเทียมดังไปทั่ว ภาพไอ้น้ำร้อนๆลอยขึ้นมาจากหม้อก๋วยเตี๋ยว หรือแม้แต่ภาพของลูกชิ้นทอดในน้ำมันเดือดๆ ทั้งหมดนี้คือภาพของบรรยากาศร้านอาหารข้างทาง หรือสตรีทฟู้ดที่เรามักจะพบเห็นได้โดยทั่วไปอย่างชินตา โดยเฉพาะในกรุงเทพ หรือตามเมืองใหญ่ๆ เมนูอาหารไทยหลากหลายเมนูเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปทั้งโลก จนทำให้มีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก อยากที่จะเดินทางมาเมืองไทย เพื่อมาริมลองอาหารข้างทางให้ได้สักครั้งในชีวิต และจากการที่เมืองไทยมีอาหารข้างทางให้ได้เลือกกินอยู่ทั่วทุกที่ ก็ได้ทำให้มีชาวต่างชาติที่สงสัย แอบไปตั้งกระทู้ถามเอาไว้ในเว็บไซต์ของต่างประเทศด้วยเหมือนกัน ซึ่งเขาได้ตั้งคำถามแปลเป็นไทยได้ประมาณว่าทำไมคนไทยชอบกินอาหารริมทางข้างถนนมากกว่าทำกินเองที่บ้าน คนไทยทำอาหารกินเองที่บ้านมากน้อยแค่ไหน และเช่นเคยนะคะ แอดก็ได้เลือกคำตอบบางส่วนมาทำเป็นคลิปคลิปนี้แล้ว ส่วนคำตอบแต่ละคำตอบจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะทำไมใครหลายๆคนถึงกินข้าวนอกบ้าน คำตอบคือ ราคาเริ่มต้นมักจะถูกกว่าทำกินเอง มีความสนุกในการกิน เพราะการกินข้าวนอกบ้าน มักจะได้สังสรรค์ไปพร้อมๆกันด้วย ที่สำคัญคุณจะไม่ต้องมานั่งกังวลกับการที่จะต้องทำความสะอาด หรือล้างจานในตอนจบ โดยปกติแล้วเมื่อเราได้ออกไปทานอาหารนอกบ้าน เรามักจะทานอาหารกันเป็นกลุ่มใหญ่กับครอบครัว เพื่อนฝูง และเพื่อนร่วมงาน อาหารพาให้ทุกคนมารวมตัวกัน นอกจากนี้แล้วหลายๆคนก็ยังต้องทำงานเป็นเวลานานหรือเป็นกะกะ ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องของความสะดวกและการปฏิบัติได้จริงด้วย อพาร์ตเมนต์หลายแห่งในกรุงเทพมีขนาดที่ค่อนข้างเล็ก ผู้คนจึงมักจะหุงข้าวหรืออุ่นข้าวในหม้อหุงข้าว หรือไม่ก็หาซื้อข้าวพร้อมกับข้าวอีก สองสาม อย่างมากิน ซึ่งโดยปกติแล้วก็มักจะเป็นแกงหรือผัด อาหารโดยทั่วไปค่อนข้างถูก และมันก็ไม่ได้มีเพียงแค่อาหารตามข้างทางเท่านั้นนะ อาหารมีอยู่ทุกหนทุกแห่งรอบๆตัวคุณ มันคือวิถีชีวิตของคนที่นี่ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมสืบมาได้ว่าถ้าคนไทยรวมตัวกันมากกว่า ห้าสิบ คนเป็นเวลามากกว่า สิบ นาทีแล้วล่ะก็ ไม่ว่าพวกเขาจะอยู่ที่ไหน ก็มักจะมีคนนำอาหารตามไปขายด้วยเสมอ ความคิดเห็นต่อมานะคะ อาหารข้างถนนหลายๆอย่างเป็นอาหารสวรรค์สำหรับคนที่พึ่งพาการซื้อมากกว่าการทำกินเอง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันยอมรับด้วยความเต็มใจเลยนะ อาหารไทยเป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันได้ลิ้มลองมา ฉันมีโอกาสได้ไปอยู่ที่ประเทศไทยเมื่อปี สองพันเจ็ด และฉันก็ต้องรู้สึกประหลาดใจและดีใจมากๆ ที่อาหารของพวกเขาถูกกว่าที่ฟิลิปปินส์บ้านเกิดของฉันมาก พวกเขามีตัวเลือกอย่างมากมายให้ฉันได้ลิ้มลอง ความคิดเห็นต่อมานะคะ หลังจากใช้ชีวิตในอเมริกามา สามสิบ ปี และก็มาเกษียณที่เมืองไทย ครอบครัวและเพื่อนๆของผม กินแต่อาหารข้างทาง ไม่ได้ทำอาหารกินกันเองที่บ้าน พวกเขามีอายุมากกว่าผมสองเท่า หากคุณต้องการอยู่อย่างยืนยาวและมีสุขภาพดีด้วยอาหารข้างทางและเซเว่นอีเลฟเว่น คุณคิดผิด พวกเขากำลังฆ่าคุณ คุณจะต้องคำนึงถึงปริมาณผงชูรสจำนวนมหาศาลที่ใส่ลงไปในอาหารเหล่านี้ด้วย ตอนนี้จานละ สามสิบ บาทกลายเป็นของหายากไปแล้ว แต่สตรีทฟู้ดของไทยก็ยังแซงหน้าฮอทดอกของทุกเมืองในประเทศตะวันตกได้อยู่ ซึ่งมันแพงมากกว่า สามสิบ บาท ความคิดเห็นต่อมานะคะ บางทีมันก็ดูตลกนะ ที่คำตอบสำหรับคำถามนี้มันหลากหลายมาก แต่ทั้งหมดก็ล้วนแต่บอกเล่าถึงเรื่องราวบางส่วนได้เป็นอย่างดี การซื้ออาหารสำเร็จรูปถูกกว่าทำกินเองที่บ้านมาก หลายคนที่ฉันทำงานด้วยต้องเดินทางมากกว่าหนึ่งชั่วโมงเพื่อไปทำงาน ดังนั้นพวกเขาจึงไม่มีเวลาเข้าครัว พวกเขาอาจจะกินข้าวเช้าและเย็นนอกบ้านด้วย ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาพยายามที่จะฝ่ารถติดในตอนเช้าและตอนเย็นได้มากแค่ไหน จากประสบการณ์ของฉัน คนไทยจำนวนมากทำอาหารที่บ้าน แต่การกินอาหารปรุงสำเร็จนั้นก็เป็นเรื่องปกติของที่นี่ด้วย กินข้างถนนมีสตรีทฟู้ดให้เลือกมากมาย และหลายคนก็ยืนกินหรือนั่งบนเก้าอี้พลาสติกตามทางเท้า ซึ่งจัดว่าเป็นเวอร์ชั่นกลางแจ้งของร้านอาหารของที่นี่ แต่ก็มีคนจำนวนมากเริ่มหันไปกินอาหารในศูนย์อาหาร หรือร้านอาหารในพื้นที่ที่มีธีมแบบสบายๆมากขึ้นแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ การซื้ออาหารจากร้านอาหารเล็กๆ หรือคนขายตามท้องถนนนั้น ถูกกว่าการทำกินเองเป็นอย่างมาก คุณไม่สามารถทำอาหารจานเดียวที่บ้านให้ถูกกว่าที่ซื้อจากร้านได้อย่างแน่นอน อีกอย่างหนึ่งก็คือความสะดวกสบาย ในกรุงเทพนั้นโดยเฉพาะในช่วง สิบสองถึงสิบห้า ปีที่ผ่านมา มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ไลฟ์สไตล์คอนโดในเมืองมากขึ้น คนจำนวนมากซื้อคอนโดที่มีขนาดตั้งแต่ สามสิบถึงห้าสิบ ตารางเมตร คอนโดขนาดกระทัดรัดเหล่านี้ไม่มีครัวขนาดใหญ่ และไม่มีสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อรองรับการทำสิ่งต่างๆ เช่น ผัดด้วยไฟแรงๆ หรือรองรับควันจากการทอดพริกและกระเทียม พนักงานออฟฟิศมักจะซื้อแกงถุงจากข้างถนนเพื่อนำไปกินที่ออฟฟิศ ซึ่งบางทีอาจจะมีข้าวฟรีๆให้คุณด้วย ดังนั้นหนึ่งคนจ่ายแค่ประมาณ สามสิบ บาท ก็เพียงพอแล้วสำหรับมื้อกลางวัน ส่วนการทำอาหารที่บ้าน คนที่มีพื้นที่และมีสิ่งอำนวยความสะดวกพอที่จะทำอาหารได้ ก็อาจจะทำเฉพาะในวันหยุดสุดสัปดาห์ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไทยที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพมักจะทานอาหารที่บ้าน และพวกเขาก็มักจะทำอาหารกันเองด้วย มีตลาดขายอาหารสดหลายแห่งที่คนไทยสามารถไปซื้อส่วนผสม หรือเครื่องปรุงสำหรับการทำอาหารมาทำเองได้ แม้แต่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านสะดวกซื้ออย่าง เซเว่นอีเลฟเว่น หรือ Lotus Express ก็มีบทบาทสำคัญมากขึ้นสำหรับนักศึกษาตามหอพัก และประชากรวัยแรงงานยุคใหม่ อาหารข้างถนนที่ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพจะมีรูปแบบเฉพาะของตัวเอง ไม่คึกคักเหมือนกับในกรุงเทพ แม้แต่สตรีทฟู้ดในเชียงใหม่เองก็ยังไม่คึกคักตลอดเวลาเหมือนกับที่กรุงเทพ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมคิดว่าคุณหมายถึงเมืองใหญ่ที่มีผู้คนนับล้านอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่ไม่มีห้องครัว คนไทยหลายคนไม่สนใจเรื่องนี้ เพราะอาหารสำเร็จรูปมีราคาถูกและหาได้โดยทั่วไปในทุกๆที่ คนที่ไม่มีครัวอาจจะกินที่บ้านก็ได้ แต่มันจะเป็นอาหารที่ทำเสร็จแล้ว โดยคนขายอาหารไม่ใช่ทำกันเอง ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันมีเหตุผลอยู่หลายอย่าง แต่โดยส่วนใหญ่แล้ว อาหารจะเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมทางสังคมของเมืองไทย อาหารเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงผู้คนเข้าด้วยกัน อีกเหตุผลหนึ่งก็คือการทำอาหารไทยนั้นค่อนข้างที่จะมีมลพิษ ซึ่งจะต้องมีการระบายอากาศที่ดี และสุดท้ายผู้หญิงไทยส่วนใหญ่ทำอาหารไม่เก่ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ใช่ คนไทยทำอาหารที่บ้าน แต่ราคาอาหารที่ทำเสร็จแล้วจากร้านอาหารหรือตามข้างทางนั้นถูกมาก จนทำให้การหาอาหารข้างทางนั้นเป็นเรื่องง่าย มันแค่ สามสิบ บาทเอง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันไม่ชอบดูคนกิน แต่ทุกวันนี้มันเป็นเรื่องปกติไปทั่วโลกแล้ว โดยเฉพาะที่หรือรอบๆร้านอาหารข้างทาง รถขายอาหาร ตู้ขายอาหาร หรือแม้แต่ในห้างสรรพสินค้า ผู้คนก็เดินกินหรือดื่ม มันมีความแตกต่างระหว่างผู้ที่ทำอาหารกินเองกับกินตามทางเดินข้างทางหรือไม่ คนในประเทศไทย จีน อินโดนีเซีย และประเทศอื่นๆ ทำเช่นนั้น เพราะสถานที่ทำงานอาจไม่มีพื้นที่ให้คนงานนั่งกิน บางคนทำเพราะความสะดวกและประหยัดค่าใช้จ่าย ดังนั้นการกินอาหารริมถนนจึงเป็นประโยชน์มากกว่า ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันคิดว่าคำถามนี้มาจากคนตะวันตก เหตุผลง่ายๆ เพราะพวกเขาทำได้ ค่าแรงในประเทศไทยถูกมาก นั่นจึงทำให้พวกเขาสามารถขายอาหารปรุงสุกในราคาที่ถูกได้ คุณจะไม่สามารถทำสิ่งเดียวกันนี้ได้ในสวิตเซอร์แลนด์หรือสวีเดน ความคิดเห็นต่อมานะคะ อาหารข้างทางราคาถูกมาก แค่ สี่สิบ บาท ฉันก็สามารถรับอาหารมื้อใหญ่พร้อมทานได้อย่างแน่นท้อง และทำไมฉันจะต้องไปใส่ใจกับการทำอาหารเองที่บ้าน อันที่จริงแล้วมันก็อาจจะมาจากวิถีชีวิตที่วุ่นวาย การเดินทางที่ยาวนานและน่าเบื่อ การที่อาจจะไม่มีอุปกรณ์ทำอาหาร และนอกจากนี้ก็อาจจะไม่รู้วิธีการทำอาหารด้วย นอกจากนี้การกินอาหารข้างทางก็ยังช่วยให้เราได้เพลิดเพลินกับวัฒนธรรมอาหารที่มีชีวิตชีวาอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ จะทำอาหารเองทำไมในเมื่ออาหารข้างทางนั้น ทั้งสด ทั้งอร่อย และราคาก็ถูกกว่าทำเองที่บ้าน ถึงจะชอบทำอาหาร แต่มันก็ยากที่จะหาแรงจูงใจในการลุกขึ้นมาทำเอง ในเมื่อมีตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมอยู่ตั้งมากมาย ภายในระยะ หนึ่งร้อย เมตร จากคอนโดของคุณ ความคิดเห็นต่อมาเป็นความคิดเห็นจากสาวไทยนะคะ อาหารที่นี่ราคาถูกมาก ทั้งจากร้านอาหารข้างทาง และร้านอาหารทั่วไป ราคาจับต้องได้ กินได้ทุกวัน เราไม่ต้องการครัวหม้อไฟฟ้าเท่านั้น เพื่อที่จะอยู่รอดได้ในเมืองใหญ่ มันเสียเวลามากในการทำอาหาร ฉันทำอาหารไม่เป็น ทำได้แต่ไข่ดาว แต่แม่ของฉันชอบทำอาหารให้ฉันกิน เธอเกษียณแล้ว ดังนั้นฉันจึงปล่อยให้เธอทำเป็นงานอดิเรก ความคิดเห็นสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ เป็นความคิดเห็นจากหนุ่มไทยนะคะ ในประเทศไทยของเรานั้นไม่จำเป็นต้องทำอาหารเองแล้วก็ได้ เพราะมีอาหารข้างทางให้เราเลือกอย่างมากมาย ซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกับที่ทำงาน โรงเรียนและบ้านของเรา นอกจากนี้การทำอาหารในเมืองก็ลำบากมากขึ้น เนื่องจากวิถีชีวิตของเราเปลี่ยนไป และเราก็ไม่มีเวลามากพอสำหรับการทำอาหารกินเองอีกด้วย จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่ต้องการอ่านความคิดเห็นทั้งหมด แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับเอาไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และถ้าหากในคลิปมีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ